สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR ครับผม จัดรถดีๆ มาให้ใช้งานอีกหนึ่งคัน ราคาไม่แพงได้ปีใหม่ๆ ประวัติดี รถสภาพดี คันนี้ให้ไปเลยเกรดหนึ่งในร้อยนะครับผม กับ NISSAN ALMERA ปี สองพันสิบสาม จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ มือเดียวป้ายแดงออกห้าง ไม่เคยติดแก๊ส ยังมีประกันชั้นหนึ่งแบบไม่ระบุผู้ขับขี่อยู่เหลือนะครับผม สีสันโดยรวมเงาฉ่ำทั้งคัน สวยงาม อาจจะมีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม ใครอยากเคลมสีจัดไปครับ มีประกันชั้นหนึ่งแถมมาให้ด้วย เจ้าของเก่าไปซื้อรถยนต์โตโยต้ารุ่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม จึงเอามาเทิร์นโชว์รูมนะครับ รถโดยรวมพร้อมใช้งานเครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างนิ่มเงียบ แอร์เย็นฉ่ำ แอร์เป็นแบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผม คันนี้นะครับได้รถจดปี สิบสี่ ราคาแค่แสนนิดๆเท่านั้นนะครับผม ได้รถดีๆ ไปใช้งานกันนะครับผม ปีใหม่ๆ ไม่ลึกนะครับผม ประหยัดน้ำมันกับเครื่อง หนึ่งจุดสอง แบบ Eco Car ทรงสปอร์ตซีดานสวยงามเลยนะครับผม ล้อเป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงาน มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียนะครับกู๊ดเยียนี่คือซื้อปีนี้ใช้งานได้อีกหลายปี ดอกหนาๆปีไม่ลึกนะครับผม ใช้งานกันยาวๆสบายเลยนะครับ ภาษีขาดยันพฤษภาหกเจ็ดเลยนะครับผม ถือว่าสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับผม ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม ปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้า เจ้าของเดิมหุ้มเบาะหนังมาแนวสไตล์แบบโซฟาวินเทจหน้าปีกหนาๆ นั่งนุ่มๆ ขับทางไกลไม่เมื่อยไม่ปวดหลังแน่นอนนะครับผม ไมล์คันนี้วิ่งมาแค่ สองแสน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวขอกุญแจจากตากล้องสักครู่นะครับ นี่นะฮะ กุญแจมาแล้วนะครับ ตากล้องให้มาแล้ว วิ่งมาแค่ สองแสนหนึ่งหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ รถเจ้าของเก่าแจ้งว่า service ที่ศูนย์บริการตลอดนะครับผม นี่นะฮะ <coughs> ด้านท้ายก็นั่งสบายตามสไตล์เบาะหนังแบบโซฟานะครับผม นี่นะฮะกระชับหลังนะครับผม ไม่เมื่อยไม่ปวดแน่นอนนะครับ ขับขี่ทางไกลกว้างขวางนั่งสบายนะครับผม มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับเนี่ยนะฮะในนี้มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับผม สวยงามนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายถึงจะเป็นรถอีโคคาร์แต่ก็ <coughs> จุของได้เยอะ สามารถยัดถุงก๊อฟยัดเด็กลงไปได้เลยกว้างมากๆนะครับผม นี่นะฮะยางอะไหล่แม่แรงต่างๆ ก็มีมาให้ครบด้วยนะฮะ ถือว่าสวยงาม ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับผม นี่นะฮะ ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงาน ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานสวยๆเลยนะฮะ กุญแจสำรองมีมาให้ถึงสองดอกเลยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์และฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม Almera เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากนะครับผม แล้วก็มีเทคโนโลยีแบบว่าเราจอดติดไฟแดงอยู่นะครับ เครื่องจะดับตัดเองนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานนะครับผม เหมาะกับยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะฮะ ใครงบน้อยๆนะครับ ไม่มีเงินซื้อรถไฟฟ้าก็ลองดูอีโคคาร์รุ่นนี้ไว้นะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบคานเคิร์นเดิมจากโรงงานสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบนะครับผม เพจเดิมอยู่ครบซอกเซิร์กเดิมอยู่ครบนะฮะ สวยงามนี่นะฮะฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนตัวรถนะครับผม สิ่งอำนวยความสะดวกข้างในมีมากมายนะครับผม ไฟสองแผนที่มีมีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับผม แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับผมบอกตัวเลขนะครับผม เป็น นี่นะฮะเป็นแบบออโต้ด้วยนะครับ สามารถ ตั้งอุณหภูมิแบบออโต้แล้วก็พัดลมจะทำงานตามความ อุณหภูมินะครับผมนี่นะฮะ ขับขี่ดีนะครับผม ใครที่อยากได้นะครับ รถยนต์ NISSAN ALMERA อีโคคาร์แบบนี้ปีใหม่ๆ ปี สิบสี่ เลยนะครับผม ราคาเบาๆแบบนี้แค่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ เอาไปใช้งาน ผมบอกว่าเดินทางไกลสบายๆ นั่งกันได้หลายคนนะครับ นี่นะฮะดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับ ประหยัดนะครับ ยี่สิบ กว่ากิโลลิตรเลยนะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย สอง กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ อยากพาเพื่อนพาช่างมาดูหน้าร้านมาดูได้เลย มาทดลองขับได้ที่สาย สอง นะครับผม หน้าสถานีรถไฟศาลาธรรมศพนะครับผม ส่วนใครไม่สามารถมาดูได้นะครับ เรามีบริการสไลด์ออน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แค่มาจำมาเราก็ส่งไปนะครับผม เตือนภัยกันนิดนึงนะครับ พยายามอย่าซื้อรถที่ราคาแปลกๆนะครับ ระวังจะเป็นมิจฉาชีพ เพราะว่ามีพ่อค้าด้วยกันโดนไปแล้วนะครับ ไปซื้อรถต่อ ต่อหน้าเลยนะครับทำสัญญาทุกอย่างเสร็จแล้วโอนเงินให้นายหน้านะครับ สุดท้ายไม่ได้รถกลับมานะครับ กลายเป็นต้องไปทำทำคดีคงคดีความนะครับ แต่ซื้อกับผมปลอดภัยแน่นอน มีหน้าร้านชัดเจน มีเครดิตชัดเจน มีคลิปเป็นร้อยเป็นพันคลิปนะครับ ก็ลองดูนะครับ อยากซื้อรถนะครับ ก็ดูสภาพนิดนึงนะครับ แล้วก็ดูราคาที่มัน match กับตลาด ไม่ใช่ว่าเราจะโลภอย่างเดียวนะครับ แล้วคุณจะเป็นภัยของมิจฉาชีพ ถ้าคุณไม่สนับสนุนมิจฉาชีพด้วยการโลภ มิจฉาชีพก็จะหมดโลกนี้ไปนะฮะ ฝากกันไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ถึงพ่อค้าจะปากหมาแต่จริงใจนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับ ร้านเล็กๆของ IZE USED CAR ยินดีให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน ขอบคุณครับ